อยู่ประเทศใช้แต่ไอ้จอนเดียนี่แหละ
จอห์นเดียร์ดี
อยู่ประเทศ
อ๋อ
จอนเดีย
มีจอห์นเดียร์
อยู่ที่นี่เขาใช้คูโบต้า
มีจอห์นเดียร์ก็โบต้านิดหน่อยมีจอห์นเดียร์มีเคส อ๋อไม่มี
ไม่มีอยู่นี่ไม่มี มีอย่างแม็กซี่ ใช่ไหม
อ๋อแม็กซี่
แม็กซี่ ไม่มี
เฟอร์กูสันมีนิดหน่อยเฟอร์กูสัน มีนิดหน่อยไทยแลนด์มีเฟอร์กูสัน
อะไรนะ
คลาสไทยแลนด์ไม่มี
อันนี้ยังก็ว่าอัน ยี่ห้อยังก็ฟอร์ดเขาเอิ้นยังก็ว่า
อ๋อฟอร์ด
ฟอร์ด
ja
ฟอร์ด
มีนิวฮอลแลนด์
นิวฮอลแลนด์
นิวฮอลแลนด์มี
ฟอร์ด
นี่ เยอรมันขับรถจอห์นเดียร์67 670รัง
670แรง
โอ้ใหญ่นะ
อ๋อ
ใหญ่อะไรทำไมไม่ซื้อรุ่นใหญ่
อ๋อพวกนี้มีตัวมี
ๆนี่
มีนิดหน่อย
เออมีนิดหน่อย
ขายให้ไหมเนี่ย
อ้อยนี่ขายไหมอ้อยนี่ ขายไหม ขายไหม
เนี่ยมา ปลูกก่อนนี่
มันไม่เอาเยอะหรอกเอาแค่นี้ก็พอแล้ว
ไล่ละ
ไม่เยอะ
ปลูก
ปลูกต้นไหนนี่
เปลี่ยนข้าวปลูกอ้อย
เอาข้าวออก
ข้าวออก
ปลูกอ้อย
มันก็หมดไม่เยอะนะ กี่ไร่
กี่ไร่เนี่ย
กี่ไร่ตรงนั้นจะปลูกกี่ไร่
ปลูกกี่ไร่
กี่ไร่
กี่ไร่
4 ไร่ก็400 มัด
400 มัด400 มัดก็พอแล้วอ้อย
ไร่ละ100 มัด
ไร่ละ100 400 มัด ถ้าเหลือขายนะนี่
ตรงนี้ไม่เข้าใจ
ไม่อ้อยไหมถ้าเหลือปลูกขายไหม อ้อยไหม
ไอ้ยี่ปลูก ก่อนขาย
เออถ้าเหลือปลูก เหลือปลูกขายนะ เหลือปลูก
เหลือจากปลูกขายให้นะ ขายไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง ต้องถามเหยียไก่
พูด
ผู้ขายผัดข้าวอยู่นะ ผู้ขายอยู่บ้านผัดข้าวอยู่
เออ
เออ
ไม่มาเข้าใจนิดหน่อยไปไม่พูดตกลงโอ้ยไม่
ทำไมล่ะ
มาเข้าใจนิดหน่อยไม่